เนี่ย เห็นสภาพดินไหม ไอ้ดินแบบนี้นะ ตัวดีเลยนะ
กอดต้นไม้ไว้ก่อนวะ
มันจะขึ้นเท่านะไอ้ต่อไม้ท่านพอดีอะ
ไอ้กระถอยยังตะกี้แต่เอาชี้ต้นไม้
ไอ้บอกพ่อแล้วว่าเขาอ้อมต้นไม้มันได้ เถียงโอ้โห
ได้แต่เอไปอยู่แห่งต้นไม้
วิธีถอยจอดเรียบข้างนะครับ เล็งให้ดีนะครับ <coughs> มันต้องได้โยกอยู่ดีนะครับอาจจะไม่ได้โยกก็ได้ ไม่ต้องโยกนะครับ เห็นไหมอ้อมต้นไม้พอดีเลย
เอาเข้ามาเลย
คอนโทรลกะไปซ้ายไปขวาอ่ะ
ไปเรื่อยไปเกี่ยวกับซ้ายกับขวากับตัวอยู่ห่างต้นไม้ถ้ามันกอดต้นไม้มันถึงได้
ขวางถนนไว้ไม่ตื่นเต้นได้ไงเรารถมันไปพอได้เนี่ย ยังไม่มีรถมาก็ดีหน่อย
ต้นมันต้องที่ต้นนิ้ว
ลองดู ผมดื้อนะผมจะลองถอยก่อนนะ ถ้ามันถอยยากเดี๋ยวค่อยวนเอา เดี๋ยวผมจะลองถอยอ้อมต้นไม้ต้นนี้นะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินเดี๋ยวมาดู หน้างานใหม่นะครับดูที่ลงของจอดตรงนี้คงไม่เกะกะมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับหน้างานใหม่จะเข้ายังไงนะครับ มาบัลล่มบัลล่มมาเนี่ย
อันนี้ดีเนี่ยนะ หินครับ
หินสามสี่ครับ อ๋อถอยแบตลงได้เลยปอ
ได้กะเดี๋ยวพอจะพอนี่กันมันเหนือเขาหายศแต่ว่าเอากล่องจดใด
ลวดม้วนออกไปพุ่นเลย นายพุ่นดินแข็งดินบะแข็ง
กล่องหิมเนี่ยไม่เป็นง่ายๆเลยอย่างง่ายดี
ปัจจัยอู้ถึงว่าวันแน่กะ
ได้แน่นี่มันเข้าได้หมดเลย
โอ้
นี่มันน่าเชื่อว่าเป็นดินถมนี่ด่ะ
ถ้าฝนตกนี่เอาดีเหมือนกันเลยบอ
ต้นนี้ผมแม่อีบัตตัง
ถ้าฝนตกนี่ผมไม่เข้าแน่นะข้างในเนี่ยบอกเลยนะ ไอ้ดินกับต้นฉำฉาแบบนี้นะ บอกเลยนะอุ้มน้ำนะครับ เวลาฝนตกไอ้ดูสีดินดิเห็นไหม ดินแบบนี้นะถ้าฝนตกหนักๆนะมึงถอยมามึงยวบแน่นอนนะครับบอกเลยนะจม แต่ถ้าเขาถมมาก่อนเรื่อยๆเนี่ยคงไม่เป็นไรแต่ถ้าหน้าแรงนี่เข้าได้ลงหันกะ
เดี๋ยวสมยศมาถ้าลงนี่ให้เดี๋ยวม่วน
ม่วน
ถ้าลงเพเนี่ยต้องลงทางนี้อย่างเดียว
ได้อย่างเงี้ยเขาให้กับไปยาก
มันจะบินนะเนี่ย ต้องเฉียงลงตรงเนี้ย
ถอยลงฮะแล้วก็แบตออก ถ้าฝนตกดินอีนี่วุบหมดในบอร์เดอร์
เดี๋ยวมันแรงนี่ให้โยนจัดการได้แล้วหมดแล้วกัน
ตอนนี้มันเป็น ฤดูหนาวนะครับจะเข้าฤดูร้อนกำลังช่วงต้นหนาวนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนนี่เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะเห็นไหมเห็นดูดินนี่ดูสีดินนะ เนี่ย เห็นสภาพดินไหม ไอ้ดินแบบนี้นะ ตัวดีเลยนะ ถ้าฝนตกนะเงย เรียบร้อยนะครับ เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เขาถมมาเรื่อยๆนะเขาเอาเศษปูนถมมาเรื่อยๆนะให้มันแน่นนะครับ เศษปูนนี่ก็แน่นเหมือนกันนะถ้าเอามาถมแล้วอีกหน่อยมันก็คงจะแน่นละช่วงฤดูช่วงหน้าแล้งก็ เผื่อให้มันอันนี้พอดีเลย ให้มันกลายเป็นบดอัดไปในตัวนะ แต่ถ้าฤดูฝนนะผมไม่กล้าเข้ามาลึกนะครับ ถอยแย่ลงข้างนอกนั่นพอ ไม่ไว้ใจนะครับ จมแล้วมันไม่มีรถมากู้นะครับ รถตักเขาคันเล็ก ลำบาก ตรงนี้แน่นหมดแล้วไม่มีปัญหานะฮะ แถวบริเวณนี้แน่นนะครับแต่ถ้าฝนตกก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้สบายอยู่เข้าได้ง่ายๆนะถอยแทงขวาเข้ามาเลยนะครับ พอได้พอได้
อันนี้เราว่างย่ำมาเลิศเหมือนเนอะ อย่างนะจัดเอง
ไป ลงของกันดีกว่า ลงง่ายนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ง่ายๆเลย ที่นอนใหม่ นอนหลับสบายกว่าเดิมอีกนะครับ กว้างเลย ไปเดี๋ยวของลงก่อน เชิดหัวไปทางนี้ แทงเข้าเลยนะ ง่ายๆแทงขวา นี่อ่ะเอากล่องนี่อ่ะ
เอาเสียต้นไม้มาตรงนู้นหน่อยอยู่ค่ะ
ช่วยปัญหา พ่อมันอยากให้หลบตอนะครับ ปอไม่ได้เก็บสแลนว่ะ ลืมเว้ย ออกไปเก็บสแลนก่อนบอหัวมันขวางไว้อ่ะ เดี๋ยวก็ถอยไม่บอ
โอ้ โหมันหาเหมือนกัน
โอ้เต็มจอยอ๋อแล้วเตะอ๋อ ยังไงนะอ๋อลืมไป เดี๋ยว หัวมันขวางหน้าพ่อนะ เราฟังเลย ปอลงตรงไหน ลงเนี่ยไปปุ้นหินมันย้อนลงปุ้นเนอะ เนี่ยผมบอกว่าออกไปเก็บก่อนไหม เมื่อกี้ก็ลืมนะมัวแต่ไปดู ที่ลงนะครับ ปอฝาท้าย ไม่สำเร็จนะเดี๋ยวผมต้องลงไป พ่อฝาท้าย เดี๋ยวจัดกัน
เอาเลยนะ แต่ที่จะมาเคียนแต่กี้กับโจ๊กนะ
รถมัน รถลืม
โอ้มันจะหาเมินเหรอ อ่ะไว้เลย
กระเดียวกลับมาอีกเด้ออยู่นี่ข้างๆนี้
เทียนเนี่ยเทียนเคยก็ ไปไหนล่ะ เลยเดี๋ยวพ่อจัดการ ไอ้มาถ้าไปตื่นเต้นมันมา
อ๋อ รถมันขวางถนนไง ขวางถนนไว้ไม่ตื่นเต้นได้ไงเรารถมันไปพอได้เนี่ย ยังไม่มีรถมาก็ดีหน่อย มันโล่งนะครับถนนสายนี้ ถ้าเป็นตอนกลาง คืนถ้าเป็นช่วงค่ำก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะรถมันเข้าออกเยอะนะครับถนนสายนี้ซอยนี้ เด้อ มาติดอย่างเนาะสายไฟมีเนาะ โอ้โหทำไมเห็นไหมขึ้นปุ๊บ ดำแบบ เอียงเลยหิ้วฝั่งหนึ่งขึ้นเลย เดี๋ยวจอดแอบทางซ้ายไปก่อนเดี๋ยวก็ถอยพับ ผมเห็นมีรถมาคันหนึ่งนะรถสีขาวนะ เดี๋ยวมันจะต้องจอดจะบอกจอดชิดทางด้านขวานี่แหละ ถอยชิดเลย มันไม่มีล็อกถอยเนี่ยมันลำบากหน่อยนะ ครับครับพ่อเห็นแล้ว อุ้ยไม่มีล็อกถอยอะลำบากหน่อย ให้มีล็อกถอยสบายนะครับ ในฟอร์จูเนอร์คันนั้นมึง วิธีถอยจอดเรียบข้างนะครับ เล็งให้ดีนะครับ <coughs> เลี้ยงให้ได้มันจะได้ตรงไปพอดี ผมเก็บสแลนตัวแม่ก่อนนะ เชี่ยเอ้ย ดูเชือกพันยุ่งเหยิง เดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกที เนี่ยรถมันจะเข้าก็เข้าเยอะเลยนะ รถอะไรปุ้นเนาะ โอเค ครับ
อย่าบางทีปุ๊บรถดำมันจะ
อ๋อ
เอ๊ะระวังต่อยเนอะไอ้หาหอยเดิมนะไม่หอยเดิมเนอะ
อ่า เดี๋ยวลงนี่จะกลับรถตั้งใดดิ
ฮะ
ที่ซอดที่กลับรถ ถ้าลงนี่ผมจะขยศไปปุ้นหน่อย
เออ
เพื่อผมจะได้อ้อม
เออใช่อ่ะ
เพราะว่า
ไอ้เข้านี่เลยวะ
เข้าไปได้ครับ
ฮะ
เข้าไปได้ไม่ติดกองหินละ เฮ้ยนี่แกเนี่ยผมอย่าคดให้หน่อย
เออ
เพื่อให้มันวนท่าน
เออ
ถอยม้วนท่าน หัวลากนี่อันตรายเลยเพราะว่ามันเอียง เอียงนะครับ เอียงหน่อยวะ มันเป็นหินไม่เป็นไร ใส่ไม่เยอะเหมือนแบก หินมันลงไวนะครับแล้วก็มันไม่ได้แบก มันเอียงเลยผมไม่ค่อยชอบดำ บอกตรงผมไม่กล้านะเคยเจอมาแล้วนะ ถ้าคนไม่เคยเจอจะบอกเอ้ยมึงไก่อ่อนมึงเคยเจอด้วยตัวมึงเองก่อน มึงจะรู้ตัวแล้วรู้จะรู้นะครับ ประสบการณ์มันจะสอนคุณทุกอย่างเลย บางคนบอกเอ้ยเอียงแค่นี้เป็นกูดำแล้วตามใจเรื่องมึงเหอะ กูไม่ดำ รถกูจะเสีย เดี๋ยวผมจะถอยอ้อมต้นไม้นั่นแหละเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องถอยอ้อมต้นไม้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ละ มันหินกองหินมันบังไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ยมันถอยพับถอยจอดไม่ตรงไม่ใช่แนวผมเลย เป็นไรมีคนดูให้ เดี๋ยวผมจะกลับรถผมจะถอยอ้อมต้นไม้ต้นนี้นะ ผมว่าผมทำได้ มาถอยเขาเนี่ย เดี๋ยวถอยอ้อมเนี่ยถอยอ้อมต้นเนี่ยปะเลี้ยง อ้อมแล้วลวดออกไปเลย เอาบินให้ปะเลี้ยง ไม่ได้บวกไม่ได้รวมด้วยเด้อพ่อเลี้ยง
แต่ว่าไปที่นี่ม่วนกว่าเนอะถ้ามัน ที่นี่ม่วนกว่า
โอ้นี่ม่วงอ่ะ นี่มีน้ำมีอย่างรอด
เก็บเชือกใหม่นะครับ เมื่อกี้เร่งรีบนะตอนนี้ของลงหมดแล้ว อ้าว เอกกลับรถเด้อปอ ตอนนี้ ถอยเขาเนี่ยไง วนออกหูเนี่ยลองถอยก่อนถ้ามาได้ก็วน ลองถอยก่อนถ้ามาได้ก็วน ลองถอยก่อนถ้ามาได้ก็วน ผมดื้อนะผมจะลองถอยก่อนนะ ถ้ามันถอยยากเดี๋ยวค่อยวนเอา เดี๋ยวผมจะลองถอยอ้อมต้นไม้ต้นนี้นะฮะ ลองถอยอ้อมต้นไม้ก่อน ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยวน
ต้นมันต้องติดต้นนิ้ว ต้องติดต้นนิ้ว
ลองดู ไม่ได้เดี๋ยวค่อยเดินหน้าวน คือเรื่องล็อกถอยไม่มีนะครับ
ได้นะเสาไฟฟ้าเราไล่พุ่นน่ะ
มีเสาไฟฟ้าด้วยเหรอ
มันกรีดไปบอกพ่อหน่อยเที่ยวพ่ออ่ะ เขาว่าจะหมุนมานี่เลย
หมุนเข้าเลยอ่ะอันก็ต้องแอบซ้าย
โอ้โหแน่นอนกรีดนะนะ เขาบอกว่ามาได้แบบเที่ยวพ่ออ่ะ ให้แอปก็ถอดตีต้นนิ้วได้อ่ะ
อันเดียวเอาใหม่ เดี๋ยวบอกเขาไปทางขวาเลยเอวนเอาหมุนเอา ไม่ได้นะมันติดหัวมันเวียงไม่พอนะ เดี๋ยวเราจะแอบซ้ายแล้วลองหมุนเข้าไปนะครับ ไม่ work นะครับเพราะว่าหัวมันเคลี้ยงไม่ได้มันติดเสาไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยแอบซ้ายแล้วก็ลองหมุนรถเข้าไปข้างในดู หมุนรถเข้าไปข้างในดู ถอยแล้วมันเคลี้ยงหัวไปมันติดเสาไฟฟ้านะครับ มันต้องโยก แล้วมันยากเลยทีนี้ อ่ะเดี๋ยวถอยชิดซ้ายไปก่อน ถอยชิดซ้ายไป เนี่ยดื้อรั้นนะครับ พอซ้ำเติมเลยทีนี้ได้ทีเลยนะพ่อล็อกถอยไม่มีป่ะเลี้ยงเอา เนี่ยมันเสียตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีล็อกถอยมันจะได้เลี้ยงแบบนี้นะเปลืองยางบิดยางตรงล้อหน้าเนี่ยบิดไปบิดมา
เรียกโดยเอ๊ะไม่พอได้หรอ
ลองดู
ไม่กอดต้นไม้หรอ
ก่อนนี่กอดเนี่ยฮะ
กอดต้นไม้ไว้ก่อนวะ
มันจะขึ้นท่านนะไอ ต่อไม้ท่านพอดีอะ
ไอ้กระถอยยันตะกี้แถวชี้ต้นไม้
<laughs> เอาแบบใดดีวะ ถ้า
เฮ้หมอเข้าช่องเฮ้หมอ
ก็ได้ บอมันต้องงานรถเก๋ง มันถอยยากนะครับเดี๋ยวก่อน ปอเขาจีแอบต้นไม้นี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวลองเลย
สรุปเดี๋ยวจะถอยเข้าช่องนี้นะ เข้าช่องนี้ไม่ work นะครับเดี๋ยว เราอ้อมต้นไม้ดีกว่า อ้อมต้นไม้เหมือนเดิม เหมือนที่ผมว่าไว้ตอนแรกๆนะครับ เข้าช่องนั้นไม่ work นะครับ อ้อมต้นไม้แต่รอบนี้เราจะเอาชิดต้นไม้เลย เมื่อกี้มันถอยห่างจากต้นไม้เกินไปนะครับ กลับรถยากเว้ย เนี่ยต้องเอาชิดๆแบบนี้นะครับ มันไม่เห็นมุมแล้วเห็นไหม ถ้าบิดเข้าหมดจะไล่ประทันนะป่ะ
การย่างรถเถอะ ไปอยู่ซ้ายแล้วไปแล้วพวกนั้นไปมันมีแล้วไปที่เนี่ย ไอ้แฝงก็
ได้พ่อได้
หน่อยแล้วโตไปบ่
เดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อยเดิน เดี๋ยวขึ้นมาได้ตำแหน่งมาก่อน เนี่ยมันจะพับเห็นไหม
แม่แล้วโตหน่อย
เดี๋ยวค่อยโยกเดี๋ยวค่อยโยกใจเย็นๆตอนนี้ได้แล้วไม่ต้องเดือดร้อนนะ เดี๋ยวค่อยโยกมันต้องได้โยกอยู่ดีนะครับอาจจะไม่ได้โยกก็ได้ ไม่ต้องโยกนะครับ เห็นไหมอ้อมต้นไม้พอดีเลยบอกแล้วพ่อไม่เชื่อ เป็นยังไงล่ะ
โอ้ยแล้ว
ไปเข้ารถบอกแล้วว่าอ้อมต้นไม้นะฮะ <laughs> อ้อมมันห้อมเข้าเนี่ยห้อมมันน่ะหูห้อมหูน่ะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ครับ ไอ้บอกพ่อแล้วว่าเขาอ้อมต้นไม้มันได้ เถียงโอ้โห
ได้แต่เอไปอยู่แห่งต้นไม้
ตะกี้มันมาหารพวกกระจายแต่พวกกระจายมากันว่าซ้ายหรือขวาแต่ต้องบอกว่าโดนหรือไม่โดน ไอ้บอกว่าซ้ายหรือขวาจะเฮือกไปซ้ายไปขวาเวลาโบกหลังอ่ะ
โอ้เราบอกว่าแห่งต้นไม้กับเออยู่แห่งต้นไม้ลำไปกับเอนะ
เฮ้ย คอนโทรลกะไปซ้ายไปขวาอ่ะ
ไปเรื่อยไปเกี่ยวกับซ้ายกับขวากับตัวอยู่แห่งต้นไม้ถ้ามันกอดต้นไม้มันถึงได้ ก็เพราะถึงว่ามันแห่งต้นไม้ลำไป
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ